เราก็จะไปดูการพัฒนาหมู่บ้านตอกสัตบันตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองกันนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวให้พี่ดมนะคะ แนะนำตัวเบื้องต้นหน่อยค่ะ
ผมอุดมศักดิ์ศรีจำปานะครับ เป็นพนักงานประจำตำบลหนองละลอกนะครับ
ค่ะ ในตอนนี้นะคะก็มีการเข้าใจและก็เข้าถึงเกี่ยวกับหมู่บ้านตอกสัตบันแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนานะคะพี่ดมคิดว่าหมู่บ้านนี้มีการพัฒนาอย่างไรบ้างคะ
หมู่บ้านของเขาเนี่ยเขา เหมือนเขาปลูกผัก เลี้ยงสัตว์นะครับมีกลุ่มอาชีพ
อืม ค่ะ
เขาสามารถอยู่ได้โดย ไม่ต้องไปพึ่งพาภายนอกเลยนะครับเขาปลูกผักแปรรูป
อืม
เช่น แปรรูปเห็ดนางฟ้า ที่นี่เขาทำก้อนเห็ดนางฟ้านะฮะ ไว้ปลูกเองไว้กินแล้วก็ไว้ขายด้วยนะครับ
ค่ะ
ก้อนเห็ดที่เขาเหลือจากการขายให้เกษตรกรไปปลูกแล้วนะฮะเขาก็มาปลูกเอง พอเหลือจากขาย เห็ดสดแล้วเนี่ยเขาก็นำมาแปรรูป เช่นเอามาทำเป็น ทอดกรอบนะครับ แล้วก็มาทำเป็นแหนมเห็ดนะครับ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ หลายอย่างนะครับ
ค่ะนั้นเดี๋ยวขอให้พี่ดมนะคะพาไปเยี่ยมชมฟาร์มเห็ดที่นี่หน่อยได้ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับ
โอเคค่ะ
เจ๊ชิม
อยู่นี่
อยู่นี่เองทำอะไรอยู่
เก็บเห็ดค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็คือผลผลิตของหมู่บ้านตอกสัตบันนะคะไม่ทราบว่าอันนี้คือเห็ดอะไรอะคะ
เห็ดนางฟ้าค่ะ
อ๋อแล้ว
เห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ
อ๋อเป็นค่ะแล้วผลผลิตที่ได้นี่คือ
อ่ะ ผลผลิตที่ได้นี่คือเราเอาไปต้มเอาทำกับข้าวเอาไปแปรรูปเป็นนางฟ้านางเห็ดทอดนางฟ้าแปรกาย แล้วก็เอาไปต้มยำทำต้มยำทำกับข้าวผัดน้ำมันหอยอะไรก็ทำได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วผลผลิตที่ได้ของที่นี่คือประมาณเท่าไหร่คะต่อวัน
ต่อวันก็แล้วถ้าเห็ดเปิดสักประมาณ500ก้อนเราก็จะได้ ในหน้าแรกเราจะได้ประมาณ วันละ10 กิโล
10 กิโล
หน้าแรก นะแล้วก็วันต่อไปมันก็จะลดเหลือ5-6
ค่ะ
โลค่ะแล้วแต่
อ๋อ
เพราะว่าเห็ดเนี่ยเขาจะออกไม่พร้อมกันวันนี้คนดอกก้อนนี้ออกวันนั้นก้อนนั้นออกวันนี้ก้อนนี้ออกคือก็จะออกไม่พร้อมกันผลผลิตก็จะไม่พร้อมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่จำนวนก้อนที่เขาออกค่ะ
แล้วราคานี่ประมาณกี่บาทอะคะ
70 บาทขาดตัวค่ะ
ค่ะอันนี้มีคนมารับที่นี่หรือว่าเราไปส่งออกข้างนอกคะ
อ๋อ จะมีเจ๊เข้าไปส่งตลาดกับปลาน่ะค่ะ
ค่ะ
บางทีชาวบ้านเขาก็มาซื้อบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
เจ๊จะต้มให้ผมกินที่นี่หรือว่าให้ผมไปกินต้มเองที่บ้าน
ให้เอาไปทำที่บ้านค่ะ
อุ้ยใจดีจังเลย
อืม ค่ะอันนี้นะคะก็คือ ของหมู่บ้านตอกสัตบันนะคะที่มีการแบ่งปันเกี่ยวกับพืชผักแล้วก็มีการแบ่งปันเกี่ยวกับ อาหารด้านอื่นๆอีกค่ะ
สิ่งพวกนี้นะครับ ก็อยากให้กลับมาเป็นความเป็น ความพอเพียงความเป็นเกษตรกรหรือว่าความเป็น ชุมชนที่ว่า เหมือนเดิมๆเหมือนอดีตกาลนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ